แบงค์เงียบก่อน รางวัลที่1จะออกแล้วนี่ถ้าถูก5ใบเนี่ย30 ล้านเลยนะ
แต่ความน่าจะเป็นที่แม่จะได้รางวัลนี่มันแค่1 ในล้านเองนะ
บาทค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ของแม่เลขอะไรอ่ะ
021846
รางวัลที่1เลขที่ออก 0 2 1
นี่มัน1 ในพัน
8
1 ในหมื่น สี่ สี่ สี่
4
สี่ สี่
4
สี่ สี่ สี่
4
หัวใจแม่จะหลุดออกมาแล้วเนี่ย
6 6 6